มื่อเห็นสภาวะที่ชัดเจนแล้วควรพิจารณาต่อหรือว่าปล่อยให้เกิดดับเองตามธรรมชาติครับแม่
อ๋อค่ะ ก็ต้องปล่อยให้เกิดดับโดยธรรมชาติค่ะ เพิ่นจะทำงานเองนะจอน ถ้าเรามีกำลังแล้วสติมากขึ้นสมาธิมากขึ้นแล้ว ทีนี้ปัญญาเกิดเพิ่นจะไปเองค่ะ เราไม่ต้องพิจารณานะคะ เพิ่นจะผุดเดี๋ยวมรณานุสติเพิ่นก็จะเอามาเองนะ เห็นความตายนะคะ นี่แหละค่ะ เห็นความเป็นจริงค่ะ ท่านจะพัฒนาไปเองด้วยพระธรรมนี้นะคะกำลังท่านจะเป็นเกลียวดำเนินไปเองค่ะจอนนะคะ ถ้าคิดพิจารณานั้นก็มันความว่ายังเอาสัญญามาทำอยู่นะ นี่ถ้าเรามีกำลังมากแล้ว วิปัสสนาเกิดคือปัญญา ปัญญานี้ปัญญาดับทุกข์นี่มันจะเกิดขึ้นเองค่ะ นะนี่แหละค่ะ
แต่ว่าถ้าจะถึงขั้นนี้ได้เราก็ต้องมีกำลังมาระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ นี่คือกำลังระดับหนึ่งคือพระโสดาบันนะคะ นี่แหละถ้าเรายังเข้าไม่ถึง เราก็ทำต่อไปทำมันเก่านี่แหละทำกลับมาระลึกรู้อันเก่าเนี่ยกลับมาที่โลกมันเก่า ต่อไปกำลังมากเห็นกายกับใจมันก่อนนั่นแหละค่ะเพิ่นจะพัฒนาไปเองนะคะ นั่นแหละค่ะ
สาธุครับ
ค่ะ